เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง รุณณสูตร ว่าด้วยการขับร้อง คือการร้องไห้ในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย การขับร้องคือการร้องไห้ในอริยวินัย การฟ้อนรำคือความเป็นบ้าในอริยวินัย การหัวเราะจนเห็นฟันมากเกินไป คือความเป็นเด็กในอริยวินัย เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายจงละโดยเด็ดขาดในการขับร้องและการฟ้อนรำ เมื่อเธอทั้งหลายมีความเบิกบานในธรรม เพียงแค่ยิ้มแย้ม ก็เพียงพอแล้ว พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์